ไปนะ
พ่อค้าดูชิลมาก <laughs>
เราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้
หลับตาทำหรือเปล่าเนี่ยอืม
มันเป็นเรื่องปกติ
อย่าอย่างนั้นเลยอย่างนี้
เรื่องปกติของเรา
อาชีพเราเนาะ ทำนะ อ๋ออันนี้ลวกผักไว้ก่อนเหรอคะ
ผัดผัด
กระทะใหญ่มากแต่ละอัน อืม รอกินราดหน้าเลยรอกินราดหน้าเลย คนก็ชอบเส้นหลากหลายเนาะถ้ามีเส้นหลากหลายคนก็มากินนะ โซบะมันก็อร่อยไง
คนก็ชอบ บางคนไม่เคยกินด้วยซ้ำ
แม่เขากินเขาเป็นคนกึ่งกึ่งเชื้อสายจีน โซบะอร่อยถ้าผัดอร่อยแล้วก็อร่อย อร่อยที่ที่วิธีการทำ ดูหน้าพ่อค้าต้องอร่อยแล้วล่ะ <laughs> ถ้าไม่อร่อยก็ห้ามหือนะอะไรอย่างงี้ น้ำราดหน้านะ
เหนียว เหนียวเกินไปเนี่ย ไม่ได้
ไม่ได้หรอ มันก็อร่อยนะบางทีแม่ชอบน้ำเหนียวๆอะ
เนาะ กว่ามันจะร้อนมันจะกลับมาร้อนอีกทีมันช้า ทำใหม่ จะรู้สึกดีกว่า
<laughs> อันนี้ตามใจพ่อค้านะว่าลูกค้าไม่อร่อย
ใช่ ลูกค้ามีหน้าที่สั่งพ่อค้ามีหน้าที่ทำไม่ดี ระวังกระเด็นใส่กล้องนะ
ไม่เป็นไร กล้องเทพอยู่แล้ว ถ่ายมาเยอะถ่ายเป็นพันคลิปเลยโอเคนะ
อ๋อพี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ท่อนซุงใช่
อืม
แล้วทำหลายอย่างทำสีแดงสีสีฟ้าสีอะไรเงี้ย
ชื่ออะไรสีแดง
สีแดงคือ
นปชเหรอ
YouTube ไง YouTube YouTube <laughs>
อ๋อพวกนปชอะไรเงี้ยทำทุก
ไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทุกค่าย
เขาเรียกเขาเรียกช่อง YouTube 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 อะไรเงี้ยเออถ้าตอตอคือคือตอตอก็คือไอ้ที่เราเห็นอะติ๊กติ๊กอะติ๊กติ๊กอะ
อ๋อ ติ๊กต็อก
เออ
อ๋อ
ไอ้พูดไม่ได้ไงพูดไม่ได้ไอ้พูดถึงแต่ว่าหลักๆที่ทำไอ้ไอ้ Facebook
อ๋อเขาเหมือนกัน
อืมเขาจำกัดอันนี้บางทีมันก็เป็นมารยาทไม่ให้พูดถึงกันอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ชี้นำ
น่ากินน่ากินกำลังจะข้นแล้วเนี่ยรอรอรอ รอลูกค้ามีสองคนเลย พ่อค้าพ่อค้ากวนแป้งอันนี้ไม่โอเคแล้วก็กวนแป้งใหม่ด้วยนะคะทุกคนแบบนี้เลย พ่อค้าตามใจตัวเองนะอินดี้พ่อค้าอินดี้ <laughs> ว่างๆมาอุดหนุนกันนะคะเดี๋ยวบอกพิกัดไป